ไว้ก่อน
ก้อนหินไว้ให้หยัง
เอาก้อนหินไว้เดี๋ยวไป
ปลาอีหยังแน่นะ
กูสิฟันปลาคอมึงจับไว้
ฟันฟันยาจับเอา กินโอ้
บอกว่าอย่าย่างอย่าย่างแหม
เอามาถุงเดียว
ว้า
เย้เรียบร้อย
พุ่นไปไล่มาแต่พุ่น
เจอกู
ไปไล่มาแต่พุ่น
น้ำมึงไฟเถอะวะ พูดแล้วแม่พูดแล้ว
อยู่พุ่นมีอีกบ่หม้องหนึ่ง
บ่จะฟังก่อนมันฟังก่อน
อยู่บ่อยู่หันก็มีอีกแม่นบ่
แม่นมีเบิดสามอันผู้อยู่นี่
เอา นี่แหละครับเฮามายามตรงนะครับ นากับนาเฮาดอกครับ
ดูครับดูปลาครับ แย่อยู่นี่บ่
ตรงขาดบ่
ต้องขาด เดี๋ยวเราเอามาตักเอามาตักเอา
ไปแนวตัก
เอา ตัวนี้คือใจสอนให้ท่าน
เอาผ่านมา เดี๋ยวอันนี้ยาไทยบ่ไปยัง
โอ้ยก็ทายเอาหมดนั่นล่ะ
บ่นี่แม่
บ่ยาไทยยาไทยมา
แล้ว
มันกินอีหยังบุน่ะมันท้องไข่
มันนอนโอ้โหอยู่นี่
เบิ่งท้องมันไข่เอิงเรื่อง
ตายเด้เนี่ยเอาไปกระตาย เนี่ย
เก่งนี้
ต้องเอา
มันถอนนี่มันถอน กูบอกเลยว่ามันถอน อันนั้นบ่มีถอน
โอ้โห หลายขี้เดือด
คนหน้าสิมาย่ำอีกแล้ววะ
โอ้ยฝนมาเยี่ยมแน่นอนเลย
เนี่ยครับ มาละ
นี่
ไปละไปละ
ได้รอบ
อิหยังน้ำขุ่นๆนี่เดี๋ยว
ไม่ยัง
ปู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 
โอ้รอบสิ่ง ปูแปด
เบิ่งตัวสิ่งดู
โอ้ยรอบสิ่ง
ตัวสิ่งดู
รอบสิ่งนี่
ปาดโถ่
เรากินกันทำนี่ล่ะ
ว้ารอบสิ่งหนักก่อนหมู่ว่ะ
โอ้
รอบสิ่งพอได้
พอดีละขายได้ดีละเดี๋ยวไปขายไปบอกความเห็นเขาพอดีละงาน
กระรุ่นหากินดีปะนี่เมียยังป่าอยู่ก็งืด เอามามัดอยู่หัน
ไป
มึงเนี่ยมัดได้
อืม
น้องคือมันอย่างเบิด
ลงแล้วลง
บอกว่า
อย่า
บอกว่าเรียบร้อยแล้วนะเรียบร้อยแล้วจ้าวะ
เว้ย
เขาจับเป็นปกติจับตายอย่างเดียว
คุณอะบางมันโดดตรงมา ทีเด็ดครับ
เออ อย่างเนาะ อ๋อ เบิ่งพี่น้องเต้นดงดงเด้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 งอยู่พุ่น
โอ้แพ้ได้บัดนี้ อยู่ที่ไหนไงแต่
สิเอาจังใดบัดนี้
มันคือมัดหลายหม่อง มาจับนี้ไว้นะทางนี้
นี่
ทางนี้ ข้างล่าง ข้างล่าง
โอ้ยจะปวดแหว
ไปวัดเลย
โอ้
กล้องไม่เก่ง
เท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 
กินจัง
เก๋าเก๋า
เอานะครับ
นี่แหละมันแข็งอยู่
นี่นะครับเมื่อคืนนี่ฝนตกมาครับ ฝนตกบักย่างจังเลยครับ น้ำก็ไหล น้ำล้นให้น้านะครับนี่
ต้องมีน้ำมีก้อนหินมาช่วงนี่เอามาใส่สิ
อ๋อมันก็อยู่ในถุงประมาณหรือก้อนหิน
โอ้ไปใส่บุ้ง มาคืนมาคืน
ปาดบ่แม่นดอกเนี่ย
บ่ลงแน่นี่บ่ใหญ่บ่ลง ลงป่าเลย ป่า มึงพี่เมีย มึงว่าเบิ่งพี่เมีย
โอ้ย
ปวดน่ะมาท้ายพี่เมียกูนุ่งมึงลูกป่าดิ
วันมันลงอย่างเดียวอะไรไว้บ่ฟังตัว
เอาพี่น้อง
กันเอา
เอาทำท่ายำดูทำท่ายำ
นี่ครับ
เยี่ยมดูเยี่ยมดูลองไปทำไทยเยี่ยม
ลอง เอาพ่อเอาขึ้นบ่ได้ติ เรือลงพัน
ไปแล้วบ่แม่นมีฮอดบักใหญ่พุ่น
เบิ่งดู
ว่ามันค้าใบใหม่เลย
ปลาซิวหน่อยไม่ต้องปลาซิวเนาะ เห็นอยู่
บ่เดี๋ยวไทยบ่เดี๋ยวกูไหวเราไม่หรอก
ปลาซิวหาง
ไอ้คนมาเลย
อันนี้เป็นตรงของพ่อจีนะครับ เขามา มาเขาก็เลยมาลองมาแวะเบิ่งพ่อจีเขานะครับ ก็เลยมาขอยกเบิ่งนะครับว่าแต่ นี่แต่ปลาซิวนะครับปลาซิวหางแดงปลาซิวกับปลา ที่เดือดนะครับปลาที่เดือดหน่อย หลายแห้งนะครับครับ เขาก็งามนะครับองุ่น ฝนก็สิตกก็แล้ว ตอนนี้เขากลับมาอยู่ที่ รอบอีกของหนึ่งครับ ของ ปลาเบิ่งปลาบอนบูบาบูบา นี่เป็นรอบน้าพ่ออาจนะครับ ว่าเป็นรอบเป็นตรงน้าพ่ออาจครับ อันนี้เขาลงเบิ่งซื้อๆนะครับนี่ครับ เขาเลิกปานนั้น โอ้
ยก็ได้จะงามใหม่เนาะพ่ออุ้ย
เดี๋ยวนี้ตักให้เราไว้ให้
ปลาลายอยู่ แต่ว่าไงงามใหม่หลายกว่า
ตรงหุ่นเนี่ยตรงใส่ไหม
คือถุงมาอย่างคนสิว่ามันมาเอา
ป่ามันปวดบ่
อันนี้ก็เป็นน้ำรวดน้ำอีกนะครับ รวดสามของพ่ออาจอีกหมองนึงนะครับ
บ่ต้องถามเลย ต้นเนี่ย
บ่มีดอกมีแต่กินอันนี้
จำเยอะ เดี๋ยว นี่ป่าจะไหนสา ปลาปลาด้วย ปลาเขานา มีแต่ปลาเขานา เพี้ยกูนี่
นี่แหละครับน้ำรวบ
หมดเลยเนาะมาวันนี้คู่นี้มาแล้ว
ผู้ใด
วัดยัง นี่แหละ ต้องน้ำหาเพราะว่าบ่ต้องหาหรอก อันนี้เอามาเคียบบ่ คนหลักครับคนหลักเด้อ คนหลักเด้อครับเด้อมื้อนี้จะให้ยังเดียว เบี้ยไปเอา
คนได้หน่อย
เบี้ย เอานี่มาใส่ปลาคอหน่อยไหม